แหวนวันที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งก็มีภาพของแหวนเนี่ยที่ราคาประมาณน่าจะ 250,000 บาทเนี่ย
สวัสดีตอนกลางคืน
โชว์ให้ดูด้วยนะคะ แสดงว่า
ที่
ไม่ได้ใส่แหวนไปวางไว้ที่บ้านค่ะ
ไหนสักที่หนึ่งในเมืองไทยนะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ ทางด้าน
วันนี้ไม่ได้เต้นนะไม่ได้เต้น หลายๆคนก็คงจะไป รอนะไปรอแล้วก็ไม่เจอกันนะครับ วันนี้ก็ แอบมาที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ ก็นะก็ได้เหมือนได้มาพักนะเหมือนได้มาพักผ่อนนะพักแล้วก็อาจจะไม่เจอกันสักวันสองวันนะครับ แต่ว่า พรุ่งนี้ก็อาจจะ มีเซอร์ไพรส์นะครับคอยดูว่าจะเป็นที่ไหนนะคอยดูว่าจะเป็นที่ไหนนะครับก็ยังไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหนก็รอติดตามนะรอติดตามใน Facebook นะครับหรือว่าใน YouTube นะครับลองดูว่าจะทำเซอร์ไพรส์ได้ ดีหรือเปล่านะครับจะทำเซอร์ไพรส์ได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอย่าเพิ่งเอ็ดไปอย่าเพิ่งดังไปนะ <laughs> อย่าเพิ่งดังไปสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็รายงานตัวนิดนึงนะครับรายงานตัวนิดนึงว่า รับชมอยู่แถวไหน <laughs> สวัสดีครับพี่พาสวัสดีครับภาพชัดเสียงชัดเนาะนะครับยังไม่นอนใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูคงจะไลฟ์ประมาณ15นาทีนะครับเอาให้หายคิดถึงแล้วก็ ที่ไม่ไปไลฟ์ในหน้าเพจก็เดี๋ยวจะเป็นที่รู้นะจะรู้กันนะครับจะกลายเป็นว่า รู้อีกนะจะรู้อีกว่าครูอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับสามสาวมาแล้วนะสามสาวมาแล้วอ๋อสองสาวนะครับนึกว่าพี่บุตรนะครับ ยายบุตรยังไม่มายายบุตรยังไม่รู้ยายบุตรไป พี่สีมา พี่สีมาสวัสดีครับพี่สีพี่นกพี่พาสวัสดีครับพรุ่งนี้ครู จะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไม่บอกว่าที่ไหนรอติดตามนะรอติดตามรอดูนะรอดูนะครับ ยายไม่ค่อยเอายายเป็นอะไรไม่รู้ยายเป็นอะไรไม่สบายนี่คือเป็นอาการปกติของยายใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่า ยายเข้ามาฟังไลฟ์นี้ก็ขอให้ยาย หายดีนะหายดี ไม่เที่ยวไม่เที่ยวไม่เที่ยวนะครับอ๋อไข้หวัด นะครับดูแลตัวเองดีๆเนอะนะครับได้พี่พาได้เจอยายก็บอกว่าฝากบอกว่าคุณครูขอให้หายไวๆนะครับหายไวๆนะครับอันนี้ขนาดเราออกกำลังกายเนาะนะครับขนาดออกกำลังกายนี่ยัง เจ็บป่วยได้เลยอะนะครับแต่ก็ดีอาจจะได้หายไวนิดนึงดีกว่าคนไม่ออกกำลังกายนะครับ พี่นกว่าไม่ได้ไปเที่ยวนะไม่ได้เที่ยวนะมาทำงานนะครับแต่ไม่บอกว่าที่ไหนเดี๋ยวข้อ รอดูแล้วกันนะครับรอดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะ ไปทำเซอร์ไพรส์ที่ไหนนะฮะ พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์ใช่พรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์ครับพี่ศรีอาทิตย์นี้ไม่มีเลยนะครับ พรุ่งนี้วันอะไรครับวันพรุ่งนี้วันพุธเอ้ยวันนี้วันพุธเนาะพรุ่งนี้พฤหัสก็ไม่มีศุกร์ก็ไม่มีนะครับพฤหัสศุกร์ไม่มี ก็ไปเจออีกทีหนึ่งไลฟ์ก็จะเจอกันวันศุกร์เอ้ยวันเสาร์ นะครับเจอกันวันเสาร์เลยนะครับ พี่ครูที่ครูตั้งโพสต์ไว้เนี่ยครูตั้งค่าไว้ตอนเมื่อคืนนะครับตั้งค่าโพสต์ไว้ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละก็กำหนดว่าประมาณ 5:30 น.นะครับตั้งเวลา 5:30 น.ให้มันเด้งโพสต์นั้นนะครับตอนนั้นครูก็กำลัง on the way กำลังเดินทางอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ก็ถึงเวลามันก็โพสต์อันนั้นประมาณ 5:30 น.นะครับ ที่ไหนจะไปหา ไม่ทันยังไม่ต้องมายังมา ไม่ต้องเสียเวลามาหรอกนะครับไม่เสียเวลามาหรอกนะครับครูมาทำงานนะฮะ มากทม ไม่บอกนะครับไม่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับ ในประเทศไทยนี่แหละนะครับไม่บอกว่าที่ไหนนะครับไม่บอกว่าที่ไหนในประเทศไทยนี่แหละนะครับ นะครับก็เช็คอินให้เช็คอินใน อยากรู้ที่ไหนใช่ไหมครับก็คุณครูเช็คอินในไลฟ์นี้นะครับเช็คอินในไลฟ์เนี่ย ดูละให้ดูว่าครูปักหมุดไว้แล้วว่าที่ไหนนะครับ ชอบท่าเต้นเก่าๆเต้นง่าย ท่าเก่าๆสมัยก่อนนู้นแหละครับเต้นใช่เต้นง่ายเพราะว่า ช่วงนั้นครูยังสเปะสปะครูยังจับลายไม่ถูกนะครับจับไม่ถูกว่านักเรียนจะชอบเต้นสไตล์ไหนครูก็ต้องสอน ง่ายๆไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ ดูพื้นฐานว่านักเรียนที่เต้นกับครูมีพื้นฐาน เป็นยังไงอย่างเงี้ยสมัยก่อนครูสอนจะยากด้วยนะสอนยากด้วยนะครับ เดี๋ยวก็บอก <laughs> ครูมีความลับนะความลับเยอะครูมีความลับเยอะไม่บอกหรอกนะครับพรุ่งนี้จะไปทำเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้ว่า ครูจะโดนเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่านะแต่ครูก็ทำครูคิดว่าครูทำการบ้านมาดีแล้วแหละนะครับ ที่ที่จะไปพรุ่งนี้ก็คือเป็นที่เต้นนี่แหละนะครับเป็นที่เต้นนี่แหละแต่ครูไม่ได้บอกนะครูก็จะไปเต้นนะครูก็จะไปเต้นกับ สมาชิกในลานกับครูในลานแต่ครูก็ไม่บอกครูเจ้าของลานด้วยว่าครูจะไป แต่ครูก็ทำการบ้านว่าลานเนี้ยนะครับแล้วก็ครูคนเนี้ยเขาจะมาช่วงวันไหนนะครูก็ทำการบ้านว่า เป็นวันพฤหัสนะวันพฤหัสครูคนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ไกลนะครับซึ่งก็ไม่ได้ไกลกับที่ครูคิมพักอยู่ตอนนี้นะครับในเนี่ยณตรงเนี้ย นะครับไปที่เต้นก็ไม่ได้ไกลคุณครูก็ดูศึกษาเส้นทางการเดินทางเรียบร้อย เวลาการเต้นเรียบร้อยอะไรเงี้ยครูจะไปทำเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้ว่าครูจะโดนเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่านะไม่รู้นะครับ เต้นสำหรับผู้สูงอายุนะครับ312หรือเปล่าครับ312เนี่ยเป็น EP ที่หลายๆคนชอบนะครับเพราะว่ามันง่ายแล้วก็เพลงก็เป็นลูกทุ่งด้วย ท่าก็ไม่ได้ท่าไม่มีท่ากระโดดเลยนะครับ ครูยังติดค้างสมาชิกคนหนึ่งที่เป็น FC คุณครูเนาะเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ครูทำแต่ขอเอาเฉพาะผู้สูงอายุนะคลิปนี้ คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้เอามาเรียงร้อยใหม่ให้เป็นบล็อกใหม่อย่างเงี้ยครูก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ครูไม่มากทมน้องนก <laughs> ครูไม่ไปอยู่แถวนี้แหละอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ ไม่อยากให้ตามมาไงไม่อยากให้ตามมาอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์อยากให้มันเป็นสิ่งที่ประหลาดใจนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่มีไลฟ์ด้วยนะครับแต่ก็จะเก็บวิดีโอเป็นออฟไลน์เป็นถ่ายวิดีโอเฉยๆนะครับถ่ายวิดีโอเฉยๆแล้วก็ เดี๋ยวตอนกลับไปเชียงใหม่ ก่อนกลับไปเชียงใหม่ก็ ค่อยเอาขึ้น เนาะค่อยๆเอาขึ้น แต่ดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะดูก่อนแต่ด้วยความตั้งใจครูว่าครูจะไปทำเซอร์ไพรส์ แต่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ เนอะน้องรู้แล้วบุกเลย รู้แล้วเหรอพี่ รู้แล้วเหรอพี่พานะครับอย่ามานะอย่ามาอย่ามาอย่ามานะอย่ามาขอร้องอย่ามา <laughs> ขอร้องอย่ามา <laughs> ไลฟ์ให้ดูหน่อย จะไลฟ์เหรอ ได้เดี๋ยวดูโอเคเดี๋ยวไลฟ์ให้พรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ให้ว่าที่ไหนนะครับก็จะลงให้ ถ้าเห็นครูกับครูเจ้าของประจำลานก็จะรู้แล้วแหละว่าที่ไหน นะครับถ้าใครติดตามครูเจ้าของประจำลานก็ จะรู้ว่าที่ไหน นะครับแต่พรุ่งนี้ครูก็ยังไม่ได้คิดการบ้านเลยว่าจะเอาอะไรไปสอนนะครับเพราะครูเจ้าของลานก็ยังไม่รู้ว่าครูจะไปนะเราก็จะไปเจอกันก็ไปทักทายกันก่อนนะครับไปทำความรู้จักกัน ครูก็ไม่รู้ ครูอยู่กรุงเทพ ไม่รู้ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนครูก็ไม่ได้บอกครูเจ้าของร้านด้วยว่าครูจะไป นะครูไม่ได้บอกด้วย แต่เราก็ไม่ได้สนิทกันแต่เราเจอกันใน Facebook เราเจอกันใน Facebook แล้วก็ทักทายกันคุยกัน นะ แซวไปในคอมเมนต์นะแซวไปในคอมเมนต์ว่าเฮ้ยครูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเรารู้จักกันเรายังไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆเรายังไม่ได้เจอกันตัวจริงเราก็เจอกันในโลกออนไลน์ นะครับ พี่เต้นใน YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่เต้นใน YouTube 312 มีโฆษณาขึ้นมากวนใจเยอะไหมครับ 312 เนี่ย ถ้าเกิดว่าใน 312 ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นเยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เต้นอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะกรุณาจะไม่กดข้ามโฆษณา ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้โฆษณามันขึ้น ครูก็จะได้ค่าขนมนะครับครูก็จะได้ค่าโฆษณาจาก YouTube นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเต้นเต้นไปแล้วมันมีโฆษณามากวนใจในขณะที่กำลังเต้นอยู่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียอรรถรส ก็สามารถที่จะกด skip ข้ามได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า จะเลือกเอาแบบไหน skip ข้ามอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า skip ข้าม ครูก็ค่าขนมหรือว่าค่าโฆษณาที่ YouTube เขาจะแบ่งรายได้ให้ครูก็อันนั้นก็จะหายไป นะครับ เดี๋ยวเจอครูพี่ตีให้ความลับเยอะนี่นะความลับเยอะนะ ไม่ตกไม่กดข้ามขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่นะสิ่งที่นักเรียนจะตอบแทนครูได้เนาะ ว่าถ้าเกิดว่าจะกดข้ามโฆษณาไปคลิปนี้มีโฆษณาขึ้นกดข้ามคลิปนี้มีโฆษณาขึ้นกดข้ามอย่างเงี้ย มันก็ครูก็จะไม่ได้รายได้เพราะสิ่งที่ครูทำใน YouTube เนี่ยครูจะหวังรายได้กับค่าโฆษณาที่มันวิ่งเข้าในช่อง YouTube แต่ไม่หวังค่าตอบแทนที่มันเป็นตัวเงินสดเป็นตัวเงินสดเป็นตัวสิ่งตอบแทนที่เป็นนักเรียนจ่ายให้ครูโดยตรงโดยไม่ผ่าน YouTube เนี่ยครูก็ไม่ได้หวังตรงนั้น นะสิ่งที่ครูทำในช่อง YouTube ก็เพื่อการนี้แหละนะครับ ครูถือว่าครูได้ออกกำลังกายด้วยเนาะได้ออกกำลังกายด้วยได้เต้นด้วยแล้วก็แบ่งปันความรู้แบ่งปันสิ่งที่ครูเต้นครูก็ไม่อยากมีสุขภาพดีคนเดียวครูก็ต้องให้นักเรียนคนที่ติดตามในช่อง YouTube ก็ได้มีสุขภาพดีตามขึ้นไปด้วย อย่างเงี้ยนะครับเป็นอันนี้คือ วัตถุประสงค์หลักนะครับอันนี้คือเป้าหลักที่ครูตั้งไว้ครูจะไม่เก็บตังค์ใครครูจะไม่ขอเงินใครแต่ครูจะขอว่าให้ไม่กดข้ามโฆษณา เนาะ สมัครสมาชิกค่ะคนที่เห็นดาวๆอย่างเงี้ยนะครับเห็นพี่นกพี่พาที่เป็นดาวๆอย่างเงี้ยในช่อง YouTube ก็จะมีคำว่าสมัครสมาชิก เนาะอันนี้คือสมัครสมาชิกอันนี้คือก็ช่วย support ครูอีกทางหนึ่งนะครับแต่ครูก็ไม่ได้บังคับเนาะแต่ครูก็ไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยพี่ๆต้องมาสมัครเป็นสมาชิกของ YouTube ด้วยนะอะไรเงี้ยในสมาชิก YouTube ก็จะ เก็บรายเดือนเดือนละ100 บาทนะก็ตัดผ่านบัญชีแล้วแต่ว่าจะให้ตัดผ่านบัญชีผ่านอะไรเนาะผ่าน True Money Wallet ผ่านโทรศัพท์มือถือรายเดือนอะไรเงี้ยผ่านบัญชีธนาคารผ่านบัตรเครดิตอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็กระทำได้เท่าที่จะสามารถที่จะทำ นะครับ เอาที่ตัวเองไหวถ้าเกิดว่าไม่ไหว support ครูไปได้ยาวๆอย่างเงี้ยนะไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร นะครับไม่กดข้ามอยากให้ครูได้ค่าโฆษณาขอบพระคุณนะครับ วิธีสมัครง่ายค่ะนะพี่นกบอกว่าวิธีสมัครง่าย มันก็แค่กดเนาะกดเมนูการใช้งานก็เป็นภาษาไทยเนี่ยแต่ว่าบางคนก็ คือบางคนเนี่ยก็อาจจะกลัวสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย มันมีข่าวแล้วมันมีเรื่องที่อาจจะต้องแบบไปรบกวนจิตใจเรื่องอาจจะแบบว่ากลัวเทคโนโลยีอะไรเงี้ยคือบางคนไม่รู้ก็คือไม่กล้าทำอะไรเงี้ย นะก็ไม่เป็นไรใครที่สะดวกทำนะใครที่สะดวกทำ ใน Facebook ก็เหมือนกันเนาะใน Facebook ก็จะมีช่องของกลุ่มผู้สนับสนุนอย่างพี่นกพี่พาเนี่ยอย่างพี่นกพี่พาสองท่านก็ทั้งสนับสนุนใน Facebook ด้วย สนับสนุนใน YouTube ด้วย นะก็จะทั้งสองทางนะทั้งสองทางแต่ถามว่าการที่เป็นสมาชิกนะครับการที่จะเป็นสมาชิกทางฝั่งของ Facebook ได้อะไรไหมกับ YouTube ได้อะไรไหมซึ่งสองค่ายนะครับฝ่าย Facebook ค่าย YouTube มันก็ไม่ได้แตกต่างกันซึ่งครูไม่มี สิทธิพิเศษนะไม่มีสิทธิพิเศษก็เป็นธรรมดาธรรมดาเลยก็ support ไปจ่ายไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า คนที่เป็น support ครูคนที่เป็น ได้เป็นสมาชิกได้จ่ายตังค์ให้ครูจะได้สิทธิพิเศษที่นอกเหนือจากนี้ไหมก็ไม่มีนะก็ไม่มี ก็เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็คอย support ให้อะไรเงี้ยไม่โอนตังค์ให้ครูโดยตรงก็ใช้ support ในช่องทางนี้ นะครับได้ค่ะนะครับได้ดูดาก ได้ดูดากแหละได้ดูดาก <laughs> พี่นกใครอ่ะพี่แดงเขาบอกว่ารู้จักพี่แดง พี่แดงบอกว่าพี่นกครูก็เดาเอานะว่า พี่นกก็คงเป็นพี่นกนี่แหละก็เป็นพี่นี่แหละแล้วก็ไปคุยกับพี่แดง พี่แดงเต้นได้นะครูยังถามพี่แดงกลับไปใน LINE Official Account ที่ส่งมาถามครูครูก็ตรวจการบ้านให้เนาะ เต้นได้นะดูว่ามีพื้นฐานด้วยแหละ พื้นฐานดีเลยแหละเหมือนคนที่เต้นมาแล้วอะ เต้นเป็นด้วย พี่อุไร พี่แดงอ๋อ คนนี้เหรอ อ๋อคนนี้เหรอ เพิ่งเห็นหน้าใกล้ๆไง อ๋อพี่อุไรใช่ไหม ครูก็ไม่จำไงครูก็จำแต่ชื่ออุไรแต่ไม่ได้จำชื่อว่า ชื่อเล่นไม่ได้จำชื่อเล่นพี่เล่นว่าพี่แดง พี่เขาไม่กล้าส่ง ส่งมาเหอะ เต้นดีนะเต้นลงห้องด้วยเต้นลงบีดลงห้อง ครูก็ว่าแดงไหน ที่แท้พี่อุไรนี่เอง เต้นลงห้องลงบีดครูก็บอกว่าพี่บอกพี่แดง ลงเฟซเลยอย่างเงี้ยแต่ไม่บอกว่าให้แท็กครูนะครูไม่รู้ว่าต้องบอกว่าต้องบอกไม่รู้ว่าต้องบอกแท็กด้วยหรือเปล่าไม่รู้กลัวว่าแกจะลงหน้าเฟซแกเฉยๆแล้วไม่แท็ก แอบกลัวเหมือนกันว่าไม่แท็กมา เดี๋ยวหาว่าครูไม่มาให้กำลังใจเลยครูไม่มาตรวจการบ้านเลยตรวจในแต่ไลน์แล้วก็ ไม่เข้ามาตามอะไรเงี้ยถ้าแกไม่แท็กมาครูก็ไม่เห็นนะลืมบอกแก เดี๋ยวถ้าไม่ลืมลงไลฟ์เนี่ยถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะทักไปบอกแกว่าให้แท็ก นะให้แท็กพี่นกก็บอกแกด้วยละกันนะว่า อย่าลืมแท็กครูเด้อนะพี่นกได้คุยกับแกนะเนาะนะครับ วันนี้อาจจะมาคุยดึกนะเดี๋ยวครูก็ลงไลฟ์แล้วแหละนะครับเดี๋ยวก็จะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงไปทำงานตั้งแต่เช้าตรงถึงเย็นนะพรุ่งนี้เย็นก็คงจะได้เจอกันนะครับครูอาจ ไลฟ์แต่ครูจะไลฟ์ประมาณสัก6 โมงหรือว่า6:10มา6:15อะไรประมาณเนี้ยนะจะไลฟ์นะ สถานที่เต้นก็ไม่ได้ไม่ไกลนะไม่ไกลใกล้ๆนี้เลย เนาะโอเคนะครับทุกคนนอนหลับฝันดีครูคิมไปก่อนแล้วนะครับจุ๊ๆอย่าไปบอกใครนะครับเหมือนว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอกันในหน้าไลฟ์ก็ จุ๊ๆนะอย่าไปบอกใครก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย เนาะไปก่อนแล้วนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครูอยู่ทำงาน ครูอยู่นี่2 วัน นะ2 วัน วันนี้ เอ้ย วันนี้ไม่นับอยู่พฤหัสกับศุกร์ศุกร์ก็อยู่แค่ครึ่งวันนะศุกร์อยู่แค่ครึ่งวันพรุ่งนี้อยู่ทั้งวันนะครับอยู่ที่นี่ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปทำเซอร์ไพรส์เนาะไปก่อนแล้วเด้อนอนหลับฝันดีนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ